여기 앉아가지고 이거 빼야 돼, 이거. 저기는 못 들어가. 멈추고.
อ๋อไปเบิ่งซื่อๆอ๋อไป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 
근데 이거
พาไปเบิ่งซื่อ
ไม่ออกตอนแรกบอกว่าถอดเลยเพราะว่ามันไม่อันนี้แล้วอันเนี้ยกันลื่น
มันก็จะดีนะ
แต่ใส่ไว้
แต่ใส่ไว้จะดีไม่ลื่น
ชัวร์ ไม่รองเท้าเราไงรองเท้า
ไม่เป็นไรเอออย่างนั้นเราไปดูมาแล้วมันก็เหมือนเดิมอ่ะ
봐봐.
แกอยากให้ไปแกอยากให้ไปเบิ่งซื่อ
เขาน่าจะห้ามเหยียบเหล็กกลัวมันเป็นอันนี้ไงเหยียบได้แต่
ๆแกบอกว่าให้ไปเบิ่งซื่อ
นี่บนนี้
ๆอันนี้เขารู้ก็อันนี้คือ
อะไรนะเดินอีก1 ชั่วโมง
กลับบ้านรอนี่นานขึ้นไปเบิ่งซื่อๆนี่ไง
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะแม่มึงไม่ไหวแล้ว
ว้าว
เอาไปไปไปแป๊บหนึ่งลงมาไป
룩하면에 여기 옛날에 우리 이거 했던데 여기가.
ไม่ได้แบบแม่มึงดูบรรยากาศมั่งจะได้พอแล้วถ่ายรูปพอแล้วดู
เออเขาบอกให้มาเนี่ยคือแลนด์มาร์ค
ต้นไม้ อ่ะเอาเลยจะเอาแม่มึง
ยืนกันหน้ามา สวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ